สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมพามาเบิงนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ กับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับผม อ่าเป็นรถสเปคเดียวกันครับแต่ว่าเป็นตัวใหม่กับตัวเก่าเนาะ อ่าจากเกียร์นะครับธรรมดาก็มาเป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับ เอโบแมน <laughs> ไฮดรอลิก shuttle นะครับผม ไฮดรอลิก shuttle นะครับไม่ต้องหยุดรถไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผม ตัวใหม่ คันนี้หอยพันหกครับผมผานหกยี่สี่นะครับผมของตาช่างนะครับ เนี่ยมันต้องเหยียบคลัตช์เลยครับต้องโตขนาดเลย ลุยหน้าน้ำครับมีแต่ตมนะครับคัน เอ็ม หกสิบ นะครับ หอยพานเจ็ดครับผม ไถบ่จะลงมาได้หญ้ามันหนาแห้งครับ ฟรีอย่างเดียว เป็นรถสี่สูบเทอร์โบครับผม สี่สูบ direct นะครับ อ่าคันนี้มีเวียนล้างพร้อมนะครับผม เอ็ม หกสิบ ข้างละห้าสิบกิโลนะครับ เป็นพานเจ็ดครับผมพานเจ็ดไปยี่สิบหกนิ้วนะครับ แต่บ่รู้ว่าขายใดเนาะพานเพิ่น หญ้ามันหลายมันไถบ่ค่อยลงมาได้นะครับ ดินมันหนืดครับ เป็นตมเนาะบ่ค่อยไปมันได แต่ เอ็ม หกสอง ก็จะเร็วกว่าของโตกว่านะครับผม เพราะว่าเป็นเกียร์แบบ ไฮดรอลิก shuttle นะครับ ก็ดีของเพิ่นนะครับผมรุ่นนี้ก็ได้ นะครับเขาท่าอยู่ ตัวนี้บริใส่เวทนะครับผม เสียวแต่มันลมนะครับ เนี่ยมันรถใหญ่เนาะ แต่ว่าน้ำหนักเขากับบอลค่อยหลายเนาะก็สิไปดีอยู่ เขาท่าครับผมรุ่นนี้ นะครับผู้ใดที่ใส่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด แล้วก็ เอ็ม หกสอง นี่แนะนำผมเนี่ยครับว่า ถ้าเป็นอันนี้เล่นตัวใดดีนะครับผม เพราะว่าราคาก็บ่ต่างกันเนาะ นะครับ ลองบอกผมเนี่ยว่ามัน ตัวใดน่าเล่นนะครับผมระหว่างห้าเจ็ดกับหกสองเนาะ แต่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ก็จะทรงใหญ่กว่านี้เนาะ นะครับ มีเวทหน้าเวทข้างมาให้นะครับผม แต่ว่าเป็นเกียร์เกียร์ shuttle ธรรมดานะครับผม จะบ่เหมือนตัวนี้ นะครับผมกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับผม อ่าผู้ใดที่ใส่อยู่ก็แนะนำผมมาเนี่ยนะครับ น่าสนใจครับ รถคูโบต้าเนาะ การออกแบบนะครับความสะดวกสบายก็ ดีกว่าหมู่อยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นออกแบบมาสำหรับงานหน้านะครับผมแต่ว่างานดันนี่ ต้องถามผู้เพิ่นใส่ก่อนนะครับว่าการดันการนี่มันมันอุ้มดินดีบ่นะครับผม ยางหน้าเป็นขอบยี่สิบสองครับยางหลังเป็นขอบยี่สิบแปดนะครับผม ทั้งสองคันเลย ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดครับผมรถบ่พอขายครับรถขาดตลาด นะครับลองแนะนำผมมาเนี่ยนะครับตัวได้นาเล่นก็กันนะครับ อ่าบางคนว่า เซบีคือบอเอาจอห์นเดียร์วะตินะครับผมก็ ก็อยากนี่หรอกนะครับผมเอา จะได้ล่ะ เอ่อมันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะนะครับ บานนี้อย่างหนึ่งราคามันก็โดดโหดเนาะผมว่า ราคาก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่แต่ว่ามันก็ดีว่ารถเขามันแห้งนะครับสำหรับจอห์นเดียร์ ผมบ่ได้เอามาอันนี้ปานใดดอก คิดว่าเอามาปรับหน้านะครับ เพราะว่ามันเป็นรถขนาดที่กลางๆนะครับผมถ้างานไถงานดันนี่ผมคิดว่ามันจะโอเคอยู่นะครับ ถ้าจอห์นเดียร์เป็นตัวฮาๆเนี่ยก็ราคามันก็อยากโดดโหดอยู่นะครับผม นะครับแต่ว่าถ้าเอาเรื่องรูปทรงนี่ก็ความงามมันบ่สู้คูโบต้าหรอกครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมก็จะ เนาะออกจากวงการนี้ซะนะครับ ดูโดนละนะครับ มาถ่ายคลิปคูโบต้าแนวนี้ก็ผิดกฎครับ อืมจักสิวางไหนเนาะ นะครับช่อง YouTube ก็ช่อง YouTube ผมครับ อืม ไปถ่ายคูโบต้าถ่ายนิวแลนด์ผิดเลยนะครับผิดเลย ผมบ่สนใจหรอกครับผมนะครับเพราะว่า พวกท่านบ่ได้สร้าง YouTube ให้ผมนะครับผมแล้วก็บ่ได้จ่ายค่าทำ YouTube เป็นรายเดือนให้ผมนะครับ ผมบ่สนใจอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นการสังคหน้าครับ พอกันที นะครับ เอฟ ซี ก็อยากบ่ให้ผมออกหรอกแต่ว่ามันก็ จะได้เนาะ มันหลายๆอย่างครับทั้งเพื่อนร่วมงานก็ จังได๋ล่ะ นัดลูกค้าเข้าไปก็ กินเองนะครับ ก็ต้องมีเจอกันบ้างครับของพวกนี้นะครับแต่ว่า ผมก็เลยเปิดเลยเบื่อนะครับผมออกมาหาเฮ็ดงานของเจ้าของดีกว่านะครับร้านอะไรก็ เปิดไว้แล้วนะครับผมก็ดูแลของเจ้าของดีกว่านะครับ ซึ่งนี่แหละผม เบื่อตรงที่ว่ามาถ่ายคูโบต้ากับถ่ายนิวฮอลแลนด์นี่แหละไปรีวิวปานผมรีวิวขายนะครับผม ผมก็แค่รีวิวอ่า รูปทรงนะครับการทำงานนู่นนี่นั่นนะครับผม อ่าว่าผิดกฎนะครับผม ผิดกฎบ่ายอย่าง เจ้าบ่ได้สร้างช่อง YouTube ให้ข่อยซะหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาโปรโมทตรถเจ้าของมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ นะครับรถมันก็บ่ได้ว่าสิมันดีแต่ขายเจ้าของนะครับมันก็มีดีมีเสียต่างกัน นะครับมันก็เหมือนการกินข้าวแหละครับผมกินแต่แนวเก่าซุมื้อซุมื้อก็น่าเบื่อครับ คนเบิ่งเขาก็ต้องเบื่อครับผมสิมาเบิ่งแต่จอนเดียวอีเนาะนะครับมันก็ต้องเบิ่งแนวใหม่ไปนำนะครับขนาดผมเองผมเป็นคนไทยผมยังเบื่อเลยนะครับมันก็ต้องถ่ายแนวอย่างที่มันแปลกใหม่นะครับ ก็บ่ได้ดอกน้องพวกรักการหลายนี่สินะครับ ผิดกฎกับผิดกฎครับผมนะครับ เฮาก็บ่ขายนะครับให้มันนะครับผมพวกนี้ บ่อยากเว้าหลายดอก นะครับผมก็สิเซานะครับ เซาขายดีกว่านะครับผมผู้ใดก็ สนใจก็ติดต่อ กับเซลล์อื่นก็ได้นะครับผม โอ้มีลมครับมีลม เกือบจมเกือบจม ถามมาผม ถ้าเซาขายจอนเดียร์สิไปขายยี่ห้ออื่นบ่นะครับบ่ไปครับผมนะครับเฮ็ดงานของเจ้าของครับบ้านนี้ นะครับหารถใหญ่ไม่ไว้บ้านจักคันครับไปถ้าปรับหน้าเนาะรับจ้าง รถหน่อยก็มีอยู่นะครับร้านอะไรก็มีแล้ว ซึ่งมันก็ น่าเบื่อนะครับผมน่าเบื่อ ซึ่งขายก็ยากโปรโมชั่นก็ สู้เขาบ่ได้นะครับจักสิว่าจั่งใด เจอหยังมาหลายครับผมนะครับ ขนาดอยู่บริษัทเดียวกันก็ยัง เฮ็ดกันได้นะครับผมตัวนี้ นะครับแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องปกติบ่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับการแข่งขันเนาะ อ่าไผก็อยากได้เงินนะครับผมเพราะว่าเงินมันมันพี่มันน้องไผนะครับผมของพวกนี้ เฮาก็บ่ว่าเขาดอกก็เฮ็ดไปครับผมอ่าถ้าคิดว่ามันดีก็เฮ็ดไปนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปแบบอิสระจังซี่ล่ะนะครับผมเป็นตัวตนของเจ้าของเนาะผมพอรุ่นใดผมก็ถ่ายรุ่นนั้นนะครับผม แต่ถ้าจะให้ผมบอกว่ารุ่นใดดีกว่ารุ่นใดนี่คือมันก็ มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับพี่น้องที่มันว่ามันดีเบิดมันก็บ่แม่นนะนะครับ อ่ามันดีอย่างเสียอย่างครับของพวกนี้ สิว่าแต่ของเจ้าของดีมันก็บ่แม่นเนาะผมก็บ่เคยไปว่ารุ่นรุ่นใดขายได้บ่ดีดอกนะครับ ก็รีวิวตามนี่แหละตามเห็นนี่แหละนะครับผม อ่าหลายคนก็สิ <laughs> ตะกี้ยังว่าจอห์นเดียร์เนาะมันก็ มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับพี่น้องครับคืออย่างผมบอกล่ะมักรุ่นไหนก็ซื้อรุ่นนั้นเนาะ เวลาผมบอกนะครับ แต่แต่ผู้มักนะครับผมของพวกนี้ มักไผมักมันครับ ถามว่าผมมักรุ่นไหนนะผมก็มักทุกค่ายเด้นะครับผมมักทุกค่าย รถใหญ่ครับไปแป๊บเดียวสิแล้วล่ะ พอผ่านกับกวางเนาะ แต่ว่ามองไว้อยู่ครับผม เอ็ม หกสอง เอ อ่า เอ็ม หกสอง ครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับผมผู้ใดที่เคยใส่ก็แนะนำผมเนี่ยนะครับ มาตัวใดมันน่าเล่นเนาะผมก็มันเนี่ยงานปรับหน้ามันยังหลับบ่ได้ดันปลาดันยังดอกนะครับผม งานไถพวนจังซี่นะ ก็แนะนำผมเข้ามาแน่นะครับผมตัวนี้พอข้อมูลพวกนี้ผมบ่ค่อยมีเนาะ เบิ่งจากคลิปเขามันก็ จักจังได๋ นะครับ ถ้า เอ็ม หกสอง นี่ก็น่าเล่นอยู่ถ้ามีเวทหน้านี่เลยผมว่าโอเคเลยเด้ นะครับใส่เวทล้างเข้าไปอีกจักขางละสองก่อนนะครับจะพอดีเลย นะครับหน้าเละมันไปยากครับบ่ตะลุนได้ ฝนตกแห้งครับทางนี้ทางโพไซ น้ำไหลขนาดเลยปวด ถ่วมมาเลย เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิมาลุยม่วนนี่บ่นะครับ ก็สำหรับผู้ใดที่จองรถจองหยังไว้ก็เดี๋ยวจะให้เซลล์เนาะที่เพิ่น ดูแลอยู่นะครับผมจัดการให้นะครับผมคือสิพอส่ำนี้ล่ะนะครับ อยู่หลายก็น่าเบื่อครับ เรื่องทำคลิปนี่มันแค่เป็นเรื่องไร้สาระนะผมว่าเนาะ ซึ่งมันเป็นเอาง่ายๆมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมบ่ควรมายุ่งซ้ำนะครับ อ่าแม่น แม่นถ่ายคลิปพวกเจ้าก็บ่ได้จ่ายเงินเดือนการทำคลิปข่อยนะครับผม ซึ่งมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมอยากไปถ่ายหยังมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับผมเนาะ อ่าเพราะว่าท่านบ่ได้สร้าง YouTube นี่ขึ้นมานะครับผมเพราะผมเป็นคนสร้างเองนะครับ ครับเอาง่ายๆตัดสินใจลาออกมันไปเลยนะครับบ่ต้องขายครับอ่า แต่ว่าเสียงอย่างม่วนเลยครับผมเสียงดังดีขนาดเลยท่อเดิมเนี่ย อันนี้เป็น เอ็ม หกสิบ นะครับผม เอ็ม หกสิบ สี่สิบ เสียงดังดีขนาดเลย เสียงคล้ายๆกันกับพวก เอ็ม แปดห้า นะครับ นะครับตัวใหม่มาแทนตัวหกสองนี่ยิ่งยิ่งน่าเล่นครับเพราะว่ามันบ่ต้องเหยียบคลัตช์บ่ต้องหยุดรถเนาะความคล่องตัวมันก็สูงนะครับผม ยิ่งเป็นรถที่ขนาดขนาดใส่กลางๆนะครับผมกับบ่ใหญ่แห้งบ่น้อยแห้งนะครับ เป็นงานดังงานไทยผมคิดว่ามันน่าจะพอดีอยู่แต่ว่าพี่ๆท่านไหนที่ใส่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด หรือว่า เอ็ม หกสอง ก็แนะนำผมมาเนี่ยนะครับผม นะครับมันควรเล่นตัวใดดีเนาะ <laughs> นะครับผม เพราะผมก็บ่ค่อยได้เก่งเรื่องพวกนี้ปานใดเนาะเรื่องของคูโบต้าผมบ่ค่อยอันนี้ปานใด แต่ว่ามันก็ใส่ดีของเขาอยู่ หมุนถอยหลังอย่างเดียวเลย คันนี้เป็นหอยพานเจ็ดนะครับผมของใบยี่สิบหก นะครับ แต่ว่าบ่ทราบว่าค่ายไหนนะครับแต่ว่าที่ที่เฟิร์สกับโบแมน ซี เอ็ม ที กับโบแมนนะครับคันถ่ายคล้ายๆกันกับ ซี ที อยู่แต่ว่าตัวจับถ่ายโบแมนนะครับ พานเจ็ดพานเจ็ดจะได้ในความในความของเรื่องละเอียดนะครับแต่ว่ามันบ่ค่อยสู้หญ้าปานใดเนาะ หญ้าหน้าหนาวมันก็บ่ค่อยลงนะครับผม เอานะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนหากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ นะครับผมไว้นำแน่นะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ